เพื่อนๆทุกท่านนะฮะ ก็ในรายละเอียดที่ผมปรึกษากับพี่หนึ่งว่าทำไมตัวนี้ถึงได้ Grand ตามนิยามของมันฮะ Grand Champion คือปลาที่พร้อมที่สุดและดูดีที่สุดในงานนะวันนี้ก็คือปลาของพี่บอยตัวนี้ ทั้งคุณภาพของผิวที่ดูเคลียร์กว่าตัวอื่น ถ้าเทียบกับตัวที่เป็น best ตาเตเนี่ยมันจะดูเหลืองกว่าหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าการ จะด้วยการ condition มาหรือสภาวะปลาที่จังหวะปลาของแต่ละตัวณวันนี้มันยังไม่ใช่ ก็เลยทำให้มันแพ้ตัวที่ได้ Grand ไปนะครับ แต่ว่าก็คือตัวที่เป็น best ตาเตเนี่ยมันมีข้อดีของมันอยู่ตรงที่ว่าจังหวะของแดงแล้วก็เกล็ดหลังของมันค่อนข้างจะดูสมบูรณ์เพียงแต่ว่าณวันนี้มันยังไม่ขึ้น แล้วก็volume ที่ขาดไป
เรามาดูตามที่
การบ้านที่เหลือก็คือการทำ skin ให้
กรรมการเขาวิเคราะห์กันนะครับ
ขาวขึ้นมาเพราะว่าปลาซูซุยเนี่ย จุดเด่นของมันคือต้องสะดุดตาที่ความขาว ถ้าขาวไม่ได้ ต่อให้อย่างอื่นดี อีกตัวหนึ่งที่ขาวกว่าก็มีภาษีที่จะมีโอกาสที่จะชนะได้ถ้าความแตกต่างด้านอื่นไม่กินกันขาด เพราะฉะนั้นเวลาประกวดปลาซูซุยนะฮะ ถ้าทำได้ซึ่งมันทำได้ง่ายนะฮะการเคลียร์ผิวให้ขาวให้ตัวเนื้อกระโหลกใส
อ๋อไอ้เบิ้มได้จัมโบ้อะ ตัวใหญ่เบิ้ม
ถ้าทำตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ย
วันนี้
เวลาประกวดปลาจะมีภาษีขึ้นมากกว่านะครับ
สมชื่อ เบิ้มจริงๆเบิ้ม
ใช่ครับ คือคนส่วนใหญ่เวลาเลี้ยงซูซุยจะส่งเข้าประกวด มักไปณช่วงโค้งสุดท้าย มักไปโฟกัสที่การทำเกล็ดกระดูกขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกล็ดกระดูกหลังเนี่ยมันไม่ได้มาเร็วขนาดนั้น มันควรจะทำมาก่อนหน้านั้น โค้งสุดท้ายคือการปรับสภาพผิวทำให้เคลียร์กระโหลกปลาซูซุยให้ขาวที่สุด อันนี้พูดถึงในกรณีของอาสกิด้วยนะฮะในเคสเดียวกัน การถ้าจะส่งปลาสองประเภทนี้ ปรับผิวให้ขาวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ในโค้งสุดท้าย โอกาสจะได้รางวัลจะเพิ่มมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ